สวัสดีเช้านี้กันทุกคนครับผมเช้าวันนี้พาทุกคนได้มา ดูร้านกาแฟเล็กๆในต้องบอกว่าเป็นบ้านนอกเลยนะครับ พิกัดตรงนี้จะอยู่ที่บ้านศาลา ตำบลเทพรักษาครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ แฟนพา มาตอนแรกก็ไม่รู้หรอกนะครับ คือตรงนี้จะเป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบของการดูแลในเรื่องของ อนามัยนะครับแฟนผมก็บอกว่าตรงนี้จะมีร้านกาแฟเล็กๆอยู่นะนะครับ ชื่อภาษาพื้นเมืองว่ามะลอบมะลอบอำปึนนะครับประมาณนั้นเลยนะครับ ก็อำปึนแปลว่ามะขามส่วนมะลอบ แปลว่าอะไรครับ
ร่มร่มร่ม
ร่มมาร่มมะขามนะครับร่มมะขามมะลอบมะลอบอำปึนก็คือร่มมะขามเพราะว่าที่ร้านเห็นไหมครับก็จะมีต้นมะขามขนาดใหญ่ตามที่เห็นนี่ครับขึ้นไปมองด้านบนแล้วบริเวณด้านล่างของท่านนะครับ เป็นแบบนี้ครับ สิ่งที่มันพิเศษกว่าร้านอื่นๆก็คือร้านนี้มูลค่าเนี่ยผมว่าน่าจะหลายแสนถามว่าหลายแสนเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ บอนนะครับ ด้านหน้าจะมีไม้ประดับครับเป็นบอนสีนั่นนู่นนี่หลายๆอย่างด้านหน้าจะเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มครับแต่ว่าด้านหลังจะเยอะแยะมากมายเดี๋ยวผมจะพาทุกคนได้ไปสอบถามเจ้าของ ถึงการทำที่มาที่ไปแบบนี้เรามีอะไรบ้างขายไหมประมาณนั้นแหละนะครับ ไปสอบถามเจ้าของกันหน่อยครับสวัสดีเจ้าของครับพี่ลีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณครูครับสวัสดีครับผมอ่า
สวัสดีครับพี่ลีเป็น เจ้าของร้านแต่จริงๆเจ้าของร้านไม่ใช่คนนี้หรอกคนที่ขายนู่นแหละคือเจ้าของร้านตัวจริง
คน คนที่ขายคือ
อันนี้เป็นคนสวนใช่ไหมนี่
เป็นคนสวนครับคนสวน
<laughs> ดูแลให้เขาใช่ไหม
อ่าเป็นผู้ดูแลให้เขาครับ
อืม
ก็ อ่ะวันวันนี้ถือว่ามีโอกาสดีนะครับที่อ่าคุณครู
ครับผม
PAKORN นะช่อง
ครับ
PAKORN BUAYAM นะครับอ่าได้ได้มารีวิว
ครับ อืม
อ่าที่ร้านให้เรานะครับ
ก็อยากจะพาทุกคนได้มาดูนะครับเผื่อเผื่อว่าหลายๆคนอยากจะเห็นเผื่ออยากจะเลี้ยงบงเลี้ยงบอนเผื่ออยากจะมาแบ่งปันนะครับก็มีหลากหลายชนิดพามาดูกันครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการจัดสวนด้วยนะครับเดี๋ยวเชิญพี่ลีไปดูบริเวณอยากจะนำเสนอตรงไหนครับไปเลยครับตรงไหนฮะ
อ่าก็ ก็ดูดูจากจากด้านนอกอ่าโดยคร่าวๆก่อนแล้วก็เราเราก็ปลูก อ่าไม้ประดับ พื้นบ้านบ้างอะไรบ้างไว้ไว้ให้สวยงามอะนะครับ
ครับผม
ก็ถ้ามุม หน้าร้านอ่ะแล้วก็มีโอ่งอยู่สามสี่ห้าใบนะครับก็
อืม
ก็ใส่แล้วก็เลี้ยงปลาสวยงามอยู่ในนั้นแหละครับ <laughs> แล้วก็เอาไม้มามาลง
ครับผม
เอาไม้มาลง อ่าโอ่งใหญ่นี่ก็ใส่พวก ก็เรียกเอ่อบัวอเมซอนกับอ่า
อันนี้บัวเมซอนใช่ไหมครับนี่
ครับ อ่าไม้ตระกูลผักปอดนะครับผักปอดคือตัวตัวเนี้ยจำชื่อชื่อภาษาไทยจะจำไม่ได้
อืม ได้มาจากไหนครับ
เอ่อ ตรงนี้ไปที่ท้องนาก็ไปเจอไปเจอก็ก็เลยเอามา
อืม
เอ่อตัวนี้กินได้นะครับเป็น
กินได้ด้วย
กินได้จิ้มน้ำพริกเนี่ยสุดยอดเลยกินทั้งดอกทั้งลำต้นนะครับ
อืม ครับผม อืม ก็เอามาผสมผสานกันนะครับเนาะ
ผสมผสานกัน
นี่ ได้หลายอย่าง
นะครับ
นั่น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 นู่นนี่ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นสับปะรดสี
ฝั่ง ฝั่งด้านนี้ก็สับปะรดสีแม่บ้านของอาจารย์PAKORNจองไว้หกกระถางนะครับห้ามให้ใครเลยหกกระถาง
ครับผมจองไว้แล้ว <laughs> จองไว้แล้ว
จองไว้แล้ว
อืม
ก็เหลืออีกหลายกระถางอยู่
ในขณะที่มันเป็นพวก
ครับ
สับปะรดสีท่านก็จะมีพวกพืชผักสวนครัวด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น
พืชผักสวนครัว
ใบกะเพราใบแมงลักนั่นนู่นนี่ครับเยอะแยะเลยอ่ะเชิญด้านนี้หน่อยครับ
ก็
ไปดูด้านนี้กันนะครับ
ปลูกผสมสารหน้าหน้าฝนมันก็จะปลูกพวกพวกของกินค่อนข้างยากครับเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอมันช่วงเนี่ยเริ่มจะหมดฝนแล้วเราก็
ครับผม อืม
ปรับแปลงเล็กๆปลูกผักไว้กินในบ้านนะครับ
ครับผม
แค่นี้เหลือเฟือแล้วครับในบ้าน
ครับผมแค่ในบ้านเราเนาะ
แล้วกะเพราใบแมงลักอะไรเนี่ยเรามีหมดไม่ต้องไม่ต้องซื้อนะครับ
ครับผม
แล้วก็
โอเคเชิญด้านนี้ครับไอ้ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรครับนี่
เดี๋ยวต้นต้นนี้ลืมลืมชื่อมัน
อืม
ลืมชื่อมันก็ ก็ปลูกเพื่อเพื่อจะเป็นร่มร่มบาง
พอมันโตขึ้นใช่ไหมครับ
พอพอมันโตขึ้นเพราะใบมันคล้ายๆกับใบกล้วยเนาะ
อืม
เราก็ปลูกแล้วดอกมันสีแดง
มันสูงขนาดไหนครับพี่หลี
ก็ ถ้ามันสมบูรณ์มันสวยจริงๆมันสูงถึงสามเมตรอะต้นเนี้ยครับ
สามเมตรเลย ก็แสดงว่าเลยเลย
ครับเลยเลยสายสายไฟเลยครับ
นู่นแล้วถึงสายไฟแน่นอน ประมาณนั้นนะก็ก็คือสูงสามารถที่จะเป็นร่มเงาให้กับทางร้านได้เลย
เป็นร่มเงาบางเพราะว่า
นะครับอืมอันนี้คือบริเวณร้านข้างหลัง
ข้างหลังร้านด้านนี้ก็คือ แนวทางก็คือจะเปิดปล่อยโล่ง
ปล่อยโล่ง
นะเพราะว่าร้านยังทำไม่เรียบร้อยก็จะเปิดปล่อยโล่ง
ในอนาคต ครับผม
ตรงนี้เล็กๆนะครับนี่ก็เป็น
นี่ครับ ก็กำลังลงใช่ไหมครับตรงนี้
เป็นแปลงที่ ที่ที่เพาะบอนสีในดินไว้นะครับเพาะบอนสีไว้
อืมครับผม ตอนนี้ก็กำลังเพาะไว้
ครับ ในสุ่มไม่ได้อะไรนะครับไก่มันมาเคลียร์นะครับ
ประมาณนี้เลย อ๋อต้องขังสุ่มเพราะว่าไก่มาเขี่ยใช่ไหมครับ
ต้องขังสุ่มเพราะว่า บอนสีบางตัวมันก็มีราคาที่ที่ค่อนที่จะสูงนะครับ
ครับผม
บางตัวก็ราคาธรรมดา
อืม
แล้วก็เพาะ เพาะลงดินเพื่อที่จะเอาเอาเป็น เป็นท่อนพันธุ์ไว้ในในปี
อ๋อครับผม
ต่อต่อไปนะครับ
ครับอย่างเช่นอันอันนี้ที่พี่ลีถือนี่เป็นเขาเรียกว่าอะไรครับสายพันธุ์ไหนครับนี่
ตัวนี้ตัวตัวนี้จะเป็น พระนารายณ์นะครับตัวนี้
พระนารายณ์
ครับเป็นพระนารายณ์
ถ้าขนาดนั้นเลยต้นเท่าไหร่ครับ
ในในราคาในท้องตลาดตอนนี้น่าน่าขนาดนี้ได้ได้อยู่พันกว่าบาทแล้วครับ
พันกว่าบาทใช่ไหมครับ
พันกว่าบาท
ตอนนี้พี่ลีมีแบ่งขายไหมครับ
มีพระนารายณ์นะน่าจะมีอยู่สองสามอยู่กระถางใหญ่อยู่กระถางหนึ่ง
โอ้ด้านหลังมีเอาเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังครับไปดูด้านหลัง
ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
ไอไอตัวนี้คือเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่านางไหม
นางไหมครับตัวนี้
อืม
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันถ้าขนาดนี้ต้นราคาเท่าไหร่ครับนี่
อ่า นางนางไหมตัวนี้น่าจะได้สองพันละ
สองพัน
สองพันตัวนี้ไม้ไม้แรง
อืม อืม
อันนี้เป็นเป็นหงหยกนะครับ
หงหยก
ตัวนี้เป็นหงหยก
ครับผม
เพราะฉะนั้นไม้เพิ่งลูกไม้เพิ่งเพิ่งออกมามันก็ยังไม่ไม่ กัดสีสมบูรณ์
อ่ะต้องเอาสุ่มขังไว้เลยครับเดี๋ยวไก่มาบรรเลง
ครับ นี่ต้อง
<laughs> นี่ครับ นี่ครับ ถ้าไม่เอาสุ่มวางไว้เนี่ยเดี๋ยวไก่มาครับ ส่วนต้นพันธุ์ที่พี่ลีจะแบ่งขายก็อยู่ด้านนี้ครับนี่ครับถ้าใครสนใจก็แวะมาได้ครับอยู่ที่ บ้านศาลาครับตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับอันนี้ท่านก็ ขายทุกวันเลยครับเนี่ยถ้าเกิดว่ามาช้าอาจจะไม่เหลือหรือลอง ทักแชทมาได้ครับรายละเอียดเบอร์โทรผมจะลงไว้ด้านล่างคลิปนี้แหละนะครับ ประมาณนี้
ด้านหลังร้านนะครับก็ก็เป็นที่ทำเป็นชั้นวางวาง
อืม
พวกบอนไว้สำหรับบริการพี่น้องลูกค้านะครับ
ครับ เป็นเหมือนกับสวนหย่อมเนาะเหมือนกับร้านกาแฟใหญ่ๆเนาะแต่ในขณะเดียวกันที่มันเป็นสวนหย่อมเราก็จะเป็นร้านดอกไม้เล็กๆตามสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นแบบ
ครับ ครับ ครับ
แบบบ้านๆเราอะครับไม่ได้แพงมากเห็นไหมครับอย่างเช่นกระถางพวกเนี้ยกระถางละห้าสิบบาทกระถางละหกสิบบาทก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับขนาดนี้
กระถางละร้อยสองร้อย
อืม แล้วแต่ว่าอยากจะได้แบบไหนเนาะ
ครับแล้ว แล้วแต่แต่ชนิดของไม้นะครับตัวนี้อย่างกวนอิมก็ต้นขนาดนี้ก็ขายที่สองร้อยห้าสิบนะครับ
อืม ครับผม อืมนี่ครับก็แล้วแต่เลยอันนี้นี่ครับอันนี้ถ้าเกิดว่าไม้ที่มันมีราคาหน่อยมันก็ก็สูงหน่อยแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ ครับ
อย่างที่บอกว่าถ้าถ้าในกรณีที่เราเริ่มเล่นใหม่ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานก็ต้นละห้าสิบบาทก็ประมาณนี้ นะครับนอกจากนี้แล้วอ่า
น่ะอย่างอย่างเงี้ยไม้ไม้ไม้ที่ที่ราคาขยับขึ้นมาแพงหน่อย
ครับผม อืม อืม
เพชรพันล้านตระกูลเดียวกันกับกับกับฮกหลง
ครับผม
ตัวนี้ก็จะจะปล่อยไปที่สามร้อยห้าสิบครับต้นแม่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ
อืม
นี่
ต้นแม่เขาจะอยู่ด้านนี้
นะต้นต้นแม่จะอยู่ด้านนี้นี่คือเพชรพันล้าน
อืม ถ้าเป็นกระถางใหญ่นี่กระถางเท่าไหร่ครับนี่
อ่าก็ ไม่ ไม่
สองพันห้าเนาะ
ไม่บอกราคาดีกว่าตัวกระถางใหญ่ที่เป็นต้นแม่เนาะ
อืม <laughs> ประมาณนั้นนะครับนี่ครับอันนี้คือต้นแม่ราคาก็จะสูงหน่อยสองสามพันประมาณนั้นแหละครับแล้วแต่
นะครับ ครับ ครับ
แล้วแต่อ่า แล้วแต่ชื่อของเขาแล้วก็แต่ละรุ่นของเขาประมาณนั้นนะครับ
แล้วแล้วแต่ไม้ตัวไหนที่นิยมไม่นิยมอะไรครับ
อืม ทางด้านนี้ก็มีเหมือนกันครับเยอะแยะเลยอันนี้นี่ครับ ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับนี่ครับ
เนี่ย อย่างอย่างตัวนี้ก็แดงวัว
นี่
อ่าตัวนี้กุมภกันครับตัวนี้กุมภกันก็จะตั้งไว้เป็นเป็นพ่อแม่พันธุ์
อืม อืมครับผม
เป็นยักษ์ตนหนึ่งครับก็ด้านด้านใต้ของใบเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามี
อืม
มีหู
คุณสมบัติพิเศษของเขาใช่ไหมครับนี่อืมเป็นประมาณนี้เลย
ใช่ครับ อ่าอันนี้เขากัดสียัง ยังไม่แจ่มเท่าไหร่นะครับ
อืม
ถ้ากัดสีแจ่มแล้วก็จะมีลวดลายที่สวยมาก
ครับอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะเรามาดูด้านนี้กันครับ
ครับ
นี่ครับด้านหลัง เริ่มต้นจากเล็กๆครับตอนนี้จากสิ่งที่ชอบกลายมาเป็น รายได้เสริมให้กับครอบครัวเป็นอย่างดีนี่ครับถ้าสนใจก็ลองแวะมาได้อันนี้พาทุกคนมาดูคร่าวๆนะครับฝั่งด้านนี้ ก็หลายอย่างครับ
ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น พวกกลุ่มเงินไหลมากลุ่ม
อืม
กลุ่มอะโกลนิมาด้านล่างนะครับแล้วก็พวกก้ามปูหลุดสีต่างๆนะครับสีม่วงมีสีขาวสี
ครับผม อืม หลายอย่างเลยครับพวกพวกนี้กระถางละเท่าไหร่ครับนี่
นะครับ ตัวนี้กระถางละร้อยครับ
กระถางละร้อยใช่ไหมครับ
ครับ กลุ่มเงินไหลมากลุ่มกลุ่มพวกนี้กระถางละร้อย
อืม ถ้ามีคนสนใจออนไลน์เนี่ยสามารถสั่งออนไลน์ได้ครับเช่นจัดส่งทางพัสดุอะไรได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับได้ครับมีอยู่ครับ
มีอยู่ใช่ไหมครับ อืมเพราะว่าส่วนใหญ่ทุกวันนี้ถ้าเดินทางมามันจะไกลเนาะอย่างเช่นคนที่อยู่ต่างจังหวัด
ครับ
นะก็ลองทักแชทมาได้ครับรายละเอียดในการติดต่ออย่างที่ผมบอกผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวจะพาเดินดูเพลินๆก่อนนะครับตอนนี้นี่หลายอย่างเลย นี่ครับร้านที่เรียกว่าเป็นร้านขายกาแฟแต่ หลังร้านขายกาแฟก็โอ้เยอะแยะมากมายเลยครับอันนี้เป็น
ไอ้ในกลุ่มอะโกลนิมาก็เป็นสุขสมใจปองเป็น Super Red ก็ก็จะขายอยู่ประมาณสามร้อยบาท
อืม สองสามร้อยนี่ครับตามนี้เลย สีนี่แบบสีสันนี่คือแบบสดใสเลยนะครับ
ครับ
ทางด้านนี้ นี่ครับ ประมาณนี้
แล้วก็มี ไม้ที่ลูกค้าติดจองไว้นะครับ
อืม อ๋อมีจองไว้ด้วยครับ
ครับก็คนไหนจองไว้เราก็ปัก
อืม เขาเขียนชื่อไว้
ปักป้ายก็เขียนชื่อไว้
อืม
เขาจองไว้เขาโอนเงินมาให้เรียบร้อยแล้วแต่เจ้าตัวเขาจะมาเอาเอง
ครับผม อืม
ครับเราก็ไม่ไม่จัดส่ง
ครับผมเอาทีนี้เราไปดูฝั่งทางด้านนี้ครับ
ครับผม
ฝั่งทางด้านนี้กันนี่ ทางด้านนี้ก็เยอะเลยนะครับ ทางด้านนู้นใต้ร่มไม้ส่วนอันนี้เป็นยังไงครับทำไมถึงตั้งไว้ตรงนี้ครับ
ตัวตัวนี้ที่ที่เพาะได้เดือนกว่าแล้วก็ ที่มันที่ที่มันมันออกจากหลอดมาแตกใบมาแล้วก็เดือนกว่าก็ก็ไว้จำหน่ายให้ให้ลูกค้านะครับใครชอบชอบต้นต้นไหนก็หยิบได้เลย
อืม อืม
หยิบได้เลยก็
กระถางแต่ละกระถางที่เห็นนี้ประมาณกระถางละเท่าไหร่ครับนี่
หกสิบถึงแปดสิบบาทครับ
หกสิบถึงแปดสิบบาท
ครับผม
อืมก็ถือว่าไม่แพงมาก
เราเราไม่ได้ไม่ได้จำหน่ายแพงนะ
อันนี้คือถ้าในกรณีที่มาซื้อถึงที่ใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ถ้าเกิดได้ส่งส่งพัสดุก็ต้องมีค่าจัดส่งเพิ่ม
ถ้า ถ้าส่งพัสดุก็มีจัดส่งเพิ่มไป
อ่า ครับผมอ่าโอเคครับ ทางด้านไหนต่อครับอ่า
ด้านด้านด้านนี้ก็ได้ครับ
ทางด้านนี้ครับ นี่ครับบริเวณใต้ร่มไม้ของท่านก็จะจัดเป็นสวนหย่อมเล็กๆเลยนะครับในขณะที่มาทานกาแฟก็จะเห็นบรรยากาศร่มรื่น
ใต้ ครับ
นะครับ
ใต้ใต้ร่มมะม่วงฝั่งนี้ก็จะมีไม้
อืม
ไม้กลุ่มเสน่ห์จันจันนะครับกลุ่มเสน่ห์จันทั้งหลาย
กลุ่มเสน่ห์จันทร์
ครับมีจันเขียวจันแดงจันโกเมนนะครับ
โอ้
ก็
หลายอย่างเลย
ก็อยู่ในในกลุ่มนี้คือ
ครับผม
จริงๆบางทีขายขายด้วยก็เสียดายด้วยเพราะว่า มันเป็นไม้ที่เราเพาะเอง
อืมฮึ
นะเป็นไม้ที่เราเราเพาะเองกับมือก็ก็
ครับผม
มันสวยในในความสวยของมันอยู่แล้วครับไม้
ครับผม อืม
ด้านด้านนี้ก็ไม้ที่กำลังเพาะได้ใหม่ๆก็มีต้นแม่อยู่สองสามต้น
ครับผม
ไอ้ต้นตัวเล็กๆนี่ก็เพิ่งเพาะออกมาใหม่
ที่เห็นนี่คือทั้งสวนที่เราเดินดูเนี่ยก็คือ เพาะเองซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
เพาะเองส่วนใหญ่ครับ
อืม
เพาะเองส่วนใหญ่ก็มี มีบางตัวอย่างพวกนี้ ก็ซื้อมาเห็น
ครับผม
ไปตลาดก็เห็นสวยดีก็ซื้อมา
ก็ซื้อมาจากนั้นก็เริ่มขยายพันธุ์เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็เริ่มขยายไปเรื่อย
ประมาณนี้ครับ จากสิ่งที่ชอบครับวันนี้ก็สามารถที่จะ สร้างเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีครับ มองไปเห็นไหมครับด้านหลัง นอกจากการที่จะมาทานกาแฟแล้วได้เห็นเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นรายได้เสริมให้กับพี่ลีและก็ ครอบครัวด้วยนะครับ ประมาณนี้ถ้าสนใจไงก็ลอง แวะมาได้ครับอยู่ที่บ้านศาลานะครับตำบล เทพรักษาอำเภอ สังขะจังหวัดสุรินทร์รายละเอียดเบอร์โทรอย่างที่ผมบอกผมจะลงไว้ด้านล่างวิดีโออีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับ เจ้าของสถานที่พี่ลีเป็นอย่างสูงครับวันนี้ขอบคุณครับ
ๆครับผม
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ขอบคุณเจ้าของร้านตัวจริงครับนี่เจ้าของร้านตัวจริงเขาขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่อะไรครับ พี่เอ๋ยเนาะนี่ครับ มาถึงแล้วเนี่ยครับก็อย่างที่บอกนี่มีรสชาติอาหารที่เรียกว่ามันเป็นแบบ กาแฟรสเด็ดครับประมาณนี้นะครับ รับส่งพัสดุด้วยใช่ครับ ถ้าเกิดว่าท่านสนใจยังไงก็ลองทักมาให้ท่านได้ถ่ายรูปดูให้นะครับ ว่าต้นไหนราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะมีการแบบ จัดส่งนะครับแพ็คให้ด้วย โอเคครับผมเช้านี้ก็สวัสดีกันทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ